ถ่าย ONE Fight สามหกประมาณสองสัปดาห์ความพร้อมตอนนี้ซ้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็เกินร้อยแล้วพี่
เตรียมตัวไฟต์นี้ของนนท์เก็บตัวมาประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้ครับนนท์
ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดอาทิตย์ครับ
ถือว่านี่เป็น standard ในการเตรียมความพร้อมของตัวเองแล้ว
ก็จริงๆแล้วความพร้อมผมก็พร้อมตลอดพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไปไหนเลยครับผมอยู่ที่ค่ายตลอด ซ้อมอยู่ที่ค่ายตลอด
การโคจรถามพี่แบงค์พี่
การการเจอกับคู่ต่อสู้คนเดิมนะครับคนเนี้ยแต่ว่าภาคเนี้ย นนท์ได้มีการเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็เยอะครับพี่
เยอะเลย
เรามีโค้ชมาใหม่ด้วยครับได้โค้ชมาใหม่ด้วยครับ
อ่าฮะโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะ
คิกบ็อกซิ่งโดยโดยพอครับ
คิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
นะครับผมได้มีการศึกษาเทปการชกในครั้งที่แล้วเยอะไหมฮะ
ก็ดูมาตั้งแต่ตอนต่อยเสร็จไปที่แล้วพี่ก็ดูตลอดเพราะว่าดูว่า
ดูเลย
ต่อยเสร็จแล้วเขาข้องใจว่าเขาแพ้อะไรผม
อ่าฮะ
ผมก็เลยมานั่งดูว่า ผมเอาอาวุธเข้าเป้ากี่กี่กี่คะแนนและเขาเข้าเป้ากี่คะแนน
อ่า
เพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งผมก็ไม่รู้ว่าการให้คะแนนเป็นยังไงเข้าเป้าหรือว่าออกออกอาวุธเยอะ
อือฮึ
แต่ถ้าเข้าเป้าผมมั่นใจผมชนะ
อ่าฮะดูแล้วก็ไม่น่าจะมาข้องใจอีกแต่ว่าถ้าข้องใจก็พร้อมจัดให้
ก็ถ้าข้องใจก็เปิด วี อาร์ ดูเลยก็ได้ครับว่าใครเข้าเป้ามากกว่ากันแค่นี้
อ่าฮะนะครับภาคนี้เขาบอกว่า เอ่อภาคสองเนี่ยนะมักจะยากกว่าภาคแรกจริงหรือเปล่า
ไอ้เรื่องนี้ผมก็คาดเดาไม่ได้เขาคาดเดาไม่ได้หรอกว่ามันจะยากหรือง่าย ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
เขาคาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะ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 เขาก็ไม่รู้ว่าผมมีอะไรไปเหมือนกัน
อ่าฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมาเหมือนกัน
แต่เชื่อว่าเขาแก้แก้เราอ่ะเราก็แก้เขาอ่ะ
เขาก็ต้องแก้เขาก็ต้องแก้เข่ามามาแหละ ใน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 สายตาความคิดผมเขาก็ต้องแก้ลูกเข่ามาเพราะนั้นเขาโดนเข่าผมเยอะครับ
อือหืออืม
เออผลล่าสุดเหมือนว่าทางดิเบล่าเนี่ยชนะ สาม เอ มาแล้วครับ
ใช่ครับ
แล้วนนท์ก็น่าจะดูที่ขอบเวทีเลยป่ะครับ
ใช่ครับนั่งไปขอบเลยครับดูตาตะวัน
เออมันมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครับ ระหว่างจากที่เราเคยชนะเขาแล้วมาจนถึงไฟท์ที่เขาชนะ สาม เอ มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาครับ
ก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรพี่
อืม
ก็มีหนึ่งสองตามตัวเตะขา แค่นี้ครับเพราะอาวุธมันอาวุธมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วพี่มันมีแค่หมัดเท้าเข่าศอกก็ใช้ไม่ได้
อือหือ
แต่หลักๆเลยของเขาก็คือความคล่องตัว
ณตอนนี้กติกาคิกบ็อกซิ่งนนท์ยังมีอะไรแบบกังวลไหมสำหรับกติกานี้
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกังวลพี่ ไม่ได้มีอะไรกังวลครับผมอาจจะ ไม่มีประสบการณ์แค่นี้ครับเพราะประสบการณ์เราน้อยพี่เราต่อยเพียงแค่สองไฟต์เองครับสามไฟต์
อ่าแสดงว่าซ้อมๆไปนี่มันมีเผลอออกออกงัดศอกกันด้วยไหมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีครับ ตัดตัดเลยครับตัดศอกนี่คือตัดเลยครับ
ตัด อ่าฮะ
ไม่มีการศอกใส่ศอกไม่มีการศอก
แม้ว่าตอนซ้อมก็ตามทีเนี่ย
ใช่ครับตอนผมก็ไม่มี
เออ ครับผมทำ
แล้วอย่าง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 ไฟต์เนี้ยนนท์เพื่อนนนท์ up อะไรขึ้นมาเยอะ ในรูปแบบคิกบ็อกซิ่ง
ก็อาจจะเป็น speed ความเร็วครับ
อืม
การออกอาวุธเป็นชุด ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะฮะน่าจะไฟไฟล่าสุดของนนท์ด้วยฮะเหมือนนนท์จะบอกว่านนท์ลดทำน้ำหนักเยอะมากเป็นไงครับในไฟนี้
ก็ไฟนี้ก็ น้อยพี่ ไฟนี้ทำหนักน้อยครับ น้อย
ทำน้อย
ทำเท่าไหร่ครับไฟนี้
ไปสักเจ็ดแปดโลครับ
ก็ยังถือว่าน้อยกว่าที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อือหืออือแสดงว่าตอนยังยังเกินอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่า เพราะว่าก่อนที่เรา ไฟต์กันก่อนที่เรา เราไม่ชกเนี่ยคือเราไม่ได้มีการขยับ เราไม่ได้มีการขยับเรามีไปต่างประเทศคือมันไม่ได้ออกกำลังกายตลอดแต่ว่าในไฟต์เนี่ย
อืม อืม
คือเราอยู่ค่ายเรามีการเตะฟุตบอลซ้อมมวย
อ่าฮะ
ตลอดเลยพี่ร่างกายมันเลยเหมือนกับว่ามีการเผาผลาญอะไรที่ดี
อ่าฮะ
ในในหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถามโค้ชนะเพราะว่าผมทำอะไรผมจะต้องปรึกษาโค้ชตลอด
ตอนตอนนี้ยังยังเกินอยู่เยอะไหมฮะ
ตอนนี้ซ้อมเสร็จเหลือห้าโลกว่า
ซ้อมเสร็จเหลือห้าโลกว่าจนกว่าจะต่อยนี่ก็อีกนานพอสมควรเหมือนกัน
มันก็มันไม่ลงทีเดียวพี่มันก็ไปเรื่อยๆครับ
มันไปใช่ไปเรื่อยๆ
ใช่
ก็ใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามามาช่วยด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะฮะ
อันนี้ถามความเห็นของนนท์ครับการสับสวิก จากเดิมต่อยมวยไทยมาต่อยคิกบ็อกซิ่งกลับมาต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อยมวยไทยอะไรสลับกันประมาณเนี้ย
ครับ
มันเป็นปัญหากับเราไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้คุณค่อนข้างไบเลย
ก็อยากจะมีแบบว่ายกแรกมวยไทยยกสองคิกบ็อกซิ่งยกสาม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมได้หมดครับ
<laughs> เอากติกา mix เลยนะ
ขอให้แยกแยะอย่างเดียวครับ
เออ
เออ
ว่าอยากแบบรวมอะไรก็ได้ครับ
เออ
ยกนี้เป็นนี้ยกสองเป็นแบบมวยไทยยกสามเป็นคิกบ็อกซิ่ง ยกสี่มวยไทยยกห้ามวยสากลเนี่ยผมได้หมดครับ
ดูเหมือนว่าอันนี้ผมถามย้อนกลับไปนะครับในรูปแบบมวยไทยครับดูเหมือนว่าในตอนเนี้ยมันมีดาวรุ่งในรูปแบบมวยไทยที่มันน่าสนใจอ่ะหลายคนนะหนึ่งในนั้นเพิ่งได้สัญญารามาดานคุณมีความคิดเห็นต่อ นักมวยที่เพิ่งได้สัญญาสดๆร้อนๆคนนี้อย่างไรบ้างครับ
คือรามาดานเนี่ยในส่วนตัวผมมองว่าเขาผ่านผ่านสัญญาวันเนี่ยมันก็ โอเคครับเพราะว่าเขาเป็นมวยที่ต่อยมัน ต่อยมันแล้วก็ ไม่เอาเปรียบคนดู
อืม
ใช่ มันก็สมควรที่เขาจะได้แล้ว
อืมแต่อย่างเราอย่างอย่างอย่างแฟนๆมวยหลายเขามองว่าเออไอเด็กคนนี้มันหนักมากอันนี้เป็นไงครับ อาวุธหนักมาก
ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้พี่ว่า
ครับ
นวมเล็กมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้ว
อืม
มันไม่มีใครเก่งกว่าใครแน่นอน
อืม
เขาโดนผมผมโดนเขาหลับ เขาโดนเขาหลับมันโดนโดนแล้วมันก็หล่นทุกคนนะพี่นวมเล็กนะพี่
อืม
มันไม่เป็นนวมใหญ่นวมแค่สี่ออนเปิดนิ้วอ่ะ
สมมติถ้าได้เจอกัน
อือหือ
ก็สนุก
อืม
ก็ยินดีครับ
ผมจะคิดว่าเกมจะจบไงครับอย่างอย่างคุณกับรามาดาน
ก็ต้องมีบาดแผลเกิดขึ้นนะพี่
อืม
บาดแผลการนับน็อกต้องมีแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นตัวเปิดเกมอยู่แล้วใช่ครับ
อ่า
อืม คือไอ้ช็อต action ช็อตแจ๋วๆนี่ได้ดูแน่
ได้ดูแน่นอนพี่ช็อตนี้
ย้อนกลับไปเรื่องน้ำหนักครับนนท์นนท์บอก weight นี้คุมไม่ได้เยอะแสดงว่าก็ต้องชก weight นี้อีกนานเพราะว่า
ก็ได้อีกนานพี่เพราะว่า weight เนี่ยในล่าสุดไฟล่าสุดที่ผมต่อยที่ผมบอกว่าผมลดไปสี่โลครับ ไฟล่าสุดผมทำไปอยู่แค่ร้อยยี่สิบสองกว่าครับ
อ๋อ
ที่ว่าผมค่าน้ำไม่ผ่านรอบแรก
อืม
แล้วน้ำหนักผมลงเหลือร้อยยี่สิบสองกว่า ผมไปกินน้ำขึ้นมา
อือหือ
สำหรับแฟนมวยที่อยากให้ไปฟลายเวทรอก่อน
ก็ไม่น่าจะ ยากครับพี่ยากเพราะว่าหนึ่งเลยสรีระเราเสียเปรียบชาวต่างชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
อืม
แล้วเราจะไปบวกกับ ช้ำหนักอีกวันต่อยวันหนึ่งอะพี่เราเสียเปรียบแน่นอน
ครับ
เราเสียเปรียบแน่นอนครับ
อืมใช่
อยากรู้มุมมองของ จันฉายนิดหนึ่งคือมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราได้ไปยืนโค้ชซ้อมกับอาลีฟมาแล้ว ครั้งหนึ่งก็เหมือนกับจะมีโอกาสจะได้ต่อยกัน แต่คราวนี้มันมีสอดแทรกมาอย่างรามาดาน ในมุมมองของนนท์เองเนี่ยระหว่างรามาดานกับอาลีฟ ส่วนตัวนนท์มองว่าเกมถ้ามีโอกาสได้เจอเราเนี่ยคู่ไหนมันน่าจะแบบเหมือนว่าสนุกมาก
ขอเจอรามาดานมันดีกว่าพี่
เหตุผลเพราะอะไรครับนนท์
หนึ่งเลยรามาดานไม่ต่อยมันแล้วสองเลยอาลีผมไม่เคยรู้จักชื่อเลย ว่ามันจากไหน
อืม
ไอ้คำว่าเก่งไอ้คำว่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่ได้ชกเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัวแล้ว แต่แค่ผมไม่ผมไม่เคยได้ยินชื่อไงว่ามาจากไหนชื่ออาลีฟอะ แม้ทางต่อต่อยมวยห้ายกหรือต่อยวันเนี่ยผมยังไม่เคยรู้เลยว่ามาไหน แต่คำว่าเก่งไม่กลัวเนี่ยผมก็ไม่ได้กลัว แต่ว่าจะมาคิดจะมาขึ้นลิฟต์อะแต่ผมอะขอทำฟอร์มให้มันดีกว่านี้ ในฟอร์มการชกไฟล่าสุดทุกคนก็น่าจะรู้ครับไม่ใช่ผมแค่คนเดียว ถ้าถามให้ผมมาชิงแชมป์กับอาลีฟผมขอชิงแชมป์กับคนที่เขาคนที่เขาชนะดีกว่าครับ ผมคิดว่าผมคนที่เขาชนะมาน่าต่อยสนุกกว่าเขาครับเพราะผมขี้เกียจวิ่งตาม ผมไม่เกียจวิ่งตามพี่พุ่งตรง
ตอนนี้ถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นรามาดานน่าจะเดือดกว่า
ใช่ครับของใครก็ได้ที่เป็นฟอร์มแบบดูดีหน่อยพี่ที่แบบว่าฟอร์มโอเคหน่อยอ่ะ
สมมุติถ้ามีชิงแชมป์เฉพาะกาลรามาดานกับอาลีฟเจอกันนะสมมุตินะ แล้วคู่นี้เนี่ยเจอกันแล้วกันคนชนะมาเจอคุณเนี่ยถ้าวันนั้นอาลีฟชนะเราก็พร้อมรับอาลีฟ
ใช่ผมว่าพร้อมอยู่แล้วพี่ผมมัน จริงๆแล้วนักมวยมันต้องให้เกียรติกันนะพี่ซึ่งกันและกันครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยรุ่นพี่รุ่นน้องการสัมภาษณ์สัมภาษณ์ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว แต่ในเมื่อการสัมภาษณ์มัน ไม่ได้มีการให้เกียรติกันเก่งไม่กลัว ผมก็ไม่ได้กลัว ผมก็ไม่ต้องให้การผมในเมื่อไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้เกียรติครับแค่แค่นี้เองครับมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับลูกผู้ชายอยู่แล้ว แต่ถ้าถามฟอร์มการชกล่าสุด มันไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาชิงแชมป์กับผมอะผมพุ่งตรง
ให้ไปทำฟอร์มมาก่อน
คือคนดูทั่วทั่วโลกเขารู้ไงพี่
อืม
คนดูทั่วโลกเขารู้แล้วว่า มันเหมาะไหมแล้วไฟในในไฟนั้นน่ะ มันชนะสามเสียงครับผมว่ามัน มันไม่โอเค วันนั้นเนี่ยผมมองสายตาผม วันที่คู่ต่อสู้เขาแพ้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมยังมาแสดงความดีเขาเลยผมบอกว่าคุณชนะนะ เพราะนั้นผมมาดูอยู่ ผมมาดูที่ต่อยที่เวทีเดียว
อ่าท้ายนี้นะฮะอยากให้ฝากอะไรถึงทางดิเบล่าหน่อยฮะคู่ชกของเรา
ก็ฝากถึงเดเบล่าครับผมก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะหนีไปไหนก็ได้เจอแน่นอนวันที่สี่ตุลานี้ครับผมก็ เดี๋ยวรู้เลยครับว่าเกมการชกในวันนั้นเป็นไงก็ วัดกันบนเวทีครับทุกอย่างเพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันที่สี่จะเกิดอะไรขึ้นเราไปวัดกัน บนเวทีแล้วก็ เพราะว่าบนเวทีนี้คุณกับผมแค่สองคนนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่าชาอิตาลีชาไทยใครแน่วันนี้
นั่นน่ะ
นั่นนะเอาเชิญชวน เอฟ ซี หน่อยฮะขอไปจัดฉาย
ก็วันที่สี่ตุลานี้ครับผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ของพระจันทร์ฉายแล้วก็ เอฟ ซี ของค่ายมวย พี เค ครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมก็แชมป์ต้องอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับ
ครับ